โทกะ ได้เวลาไปแล้วนะ
น่ะนี่มันสสุดยอดหน้าอกที่ดูสวยงาม ถึงจะดูไม่สมเหตุสมผลแต่ว่า มันคือการหักมุม จะอ่านกี่รอบก็สนุก
นิโจโทกะ ยอดคุณหนูแสนรวยวัยประถมห้า
อ๋อ เอ๊ะ เกเกือบไป พออ่านแล้วชอบเพลินจนลืมเวลาทุกทีเลย จะทำผิดซ้ำๆไปถึงตอนไหนกันนะ แย่จริงแย่จริง ต้องเขียนจดหมาย เขียนจดหมาย นี่เป็นการเขียนเมลครั้งแรก ต้องอย่าเขียนให้มันเวอร์เกินไป
โทกะ ได้เวลาไปแล้วนะ
ว้า มามายะ
เมื่อกี้พูดอยู่คนเดียวงั้นเหรอ อย่าบอกนะว่าตื่นเต้นกับการพบลูกค้าครั้งแรกนะ
เอ๊ะ เธอมาไม่จริงนะสส่งไปซะแล้ว
หืม เมลถึงลูกค้าเหรอ ของแค่นั้นบอกให้ฉันเขียนนั้นก็ได้นี่นะ
ฉันไม่ได้เตรียมใจเลย
ส่งถึงใครเหรอ หืม
จะช่วยไม่ได้แล้วล่ะนะ ไปไปกันเถอะมายะ
ได้ค่ะ อ่ะ โทกะ เอากระเป๋าไปด้วย
ก่อนอื่นต้องขอโทษนะคะ ที่อยู่ๆก็ส่งเมลมา ที่ฉันส่งมา เพราะอยากบอกว่าฉันชอบผลงานที่อัปโหลดบนเว็บไซต์ของคุณมากเลยค่ะ อาจารย์เทนโด ฉันเป็นแฟนคลับของคุณค่ะ
เทนโดฮารุนักเรียนมัธยมปลายอยากเป็นนักเขียนการ์ตูนครับ เปเป็นยังไงบ้างครับ
บางทีฉันอาจเห็นแก่ตัวเกินไป แต่ฉันอยากมอบคำชมให้ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ
ขยะชัดๆ
เดเดี๋ยวก่อนสิยูริจัง อย่าเพิ่งไปสิ
คุณยูริต่างหาก
แค่นั้นงั้นเหรอ ผมวาดต้นฉบับมาตั้งสามสี่หน้า แต่มีความเห็นแค่สองคำเนี่ยนะ
น่าจะดีใจนะที่อย่างน้อยก็ได้อะไรกลับไปบ้าง
เยอะแย่ที่สุดเลย แบบนั้นก็เหมือนผมเสียค่ารถไฟฟรีเลย เอาอีกแล้ว ยังโหดมันเคยเลย
เท่าไหร่
เอ๋
ค่ารถไฟนะ
เจ็ดร้อยยี่สิบเยนครับ
งั้นเดี๋ยวฉันจะให้นายเจ็ดร้อยยี่สิบเยนแล้วกัน จะกี่ครั้งน่ะก็เหมือนเดิม ฟังให้ดี ถ้าอยากเป็นนักเขียนการ์ตูนน่ะ ก็โตเป็นผู้ใหญ่ได้แล้ว
เพราะงานของอาจารย์ ทำให้ฉันรู้สึกกล้าหาญขึ้น คุณมักจะแสดงความคิดของตัวเองออกมาตรงๆเสมอ ฉันคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่ใครๆก็ทำได้ ฉันได้พบกับสิ่งใหม่ๆเสมอ เมื่อได้อ่านเรื่องราวของคุณ ฉันรู้สึกตื่นเต้นตลอดเลยที่มีเหตุการณ์บางสิ่งเกิดขึ้นเกินที่คิดเอาไว้ แม้แต่มังงะที่ส่งไปที่สำนักตีพิมพ์เมดิคาวะเองก็สนุกเหมือนกันค่ะ แต่ว่ามีบรรณาธิการที่ถึงจะสวย แต่ก็เหมือนปีศาจคนคนนั้นจริงๆหรอคะ <laughs> ฉันขออวยพรให้ได้ตีพิมพ์นะคะ เพราะฉันอยากอ่านเรื่องราวถัดจากนี้ไปเรื่อยๆ ต้องขอโทษที่ส่งเมลงี่เง่าแบบนี้มาด้วยนะคะ เพราะงั้นไม่จำเป็นต้องตอบกลับหรอกนะคะ เพราะฉันรู้ว่าอาจารย์ต้องยุ่งมากแน่ๆ ฉันขอช่วยเหลือและสนับสนุนคุณตลอดไปค่ะ ฉันรักคุณสุดๆเลยค่ะ จะรอชมผลงานต่อไปนะคะ อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ ตั้งใจทำงานด้วยนะคะ
แล้ว นักเขียนคนที่ชอบนี่ ชอบเขาตรงไหนหรอคะ หรือว่ารูปร่างหน้าตาเหรอคะ แค่รูปแบบกับการเขียนกับนามปากกา คงทำให้รู้เพศไม่ได้หรอก
ฉันลองค้นหาเรื่องรูปลักษณ์มาแล้ว
หืม อะไรนะ
มะไม่ใช่แบบนั้นนะ หมายถึงเรื่องความคิดตั้งหากล่ะ อย่างเช่น อย่างพวกสภาพแวดล้อมและความคิด ที่ทำให้เขียนงานสุดยอดแบบนั้นออกมาได้นะ แล้วก็
อะจริงสินะ ฉันก็เคยได้ลายเซ็นจากนักเขียนโชโจมังงะเหมือนกัน
เฮ้จะจริงเหรอมะไม่เห็นรู้มาก่อนเลย เธอเธอเล่าเรื่องนี้แล้วเหรอ
เปล่านี่ เป็นตอนที่ฉันอายุเท่ากับเธอ เพราะว่ายังเด็กมาก แค่ส่งจดหมายเลยต้องใช้ความกล้าทั้งหมดเลยล่ะ
น่ะ น่ารัก
เธอใจดีมาก แต่ว่าฉันไม่กล้าคุยด้วย รู้สึกเสียดายจนถึงตอนนี้เลยล่ะ
ช่วยเล่ารายละเอียดให้มากกว่านี้หน่อยสิ
ไม่ได้ เรื่องในวัยเด็กของฉันไม่มีประโยชน์ที่จะพูดถึงหรอกนะ
มะไม่จริงสักหน่อย
เรื่องจริงค่ะ ตั้งแต่ได้พบกับเธอแล้วอาศัยอยู่ด้วยกัน ฉันน่ะมีความสุขมากๆ แล้วก็รู้สึกพอใจกับการใช้ชีวิต
อ๋อ
ฉันมีเรื่องมากมายรอให้เล่าเยอะมากๆเลยล่ะ
ขขอบคุณ
อ๋อ ดันเผลอพูดอะไรที่มันน่าออกไปซะแล้วแต่ที่สำคัญ แน่ใจนะว่าสัญญาที่ทำไปจะดีแล้วจริงๆ การลงทุนกับเรื่องนี้น่ะมัน
แค่ได้ตอบแทนอะไรกลับไปบ้างสักนิดนึง แค่นั้นก็พอแล้วล่ะ
อืม เพราะแบบนั้นเลยดูแปลกๆไปสินะ เธอชอบลืมของบ่อยๆด้วย ต้องระวังมากกว่านี้นะ
อะหหายไปแล้ว
แต่ว่าเรื่องที่มาลงทุนกับมังงะแบบนี้ ต้องเล่าให้ฟังตอนมื้อเย็นด้วยนะ งั้นกลับกันเถอะ
เออ มายะ อย่าอย่าเพิ่งอารมณ์เสียนะ คือฉันลืมของไว้นะ
เข้าใจแล้วนะ งั้นสรุปว่า ข้อแรก การที่นายวาดสิ่งที่ตัวเองชอบน่ะก็ดีแล้ว แต่ว่าช่วยใส่ความรู้สึกลงไปเวลาวาดสิ่งที่นายไม่ชอบด้วย อย่าเขียนเรื่องที่มันขัดกับหลักเหตุและผลมาก ต้องเขียนให้คนอ่านเข้าใจไม่ใช่จะใส่อะไรก็ใส่ ก่อนอื่นต้องกำหนดกลุ่มผู้อ่านให้ชัดเจน ฉันไม่รู้ว่าคนแบบไหนมันจะอ่านในของแบบนี้ คิดว่าจะมีสักกี่คนที่จะจ่ายเงินอ่านของแบบนี้กัน คงมีแต่พวกคนบ้าที่อ่าน ไม่ก็พวกมหาเศรษฐีเจ้าของบ่อน้ำมันที่อ่าน แต่ว่าอย่าไปสนใจพวกนี้สติไม่ค่อยจะอยู่กับเนื้อกับตัวสักเท่าไหร่ มังงะของนายน่ะมันไร้สาระและงี่เง่าเกินไป ถ้าอยากตีพิมพ์ขายคนอื่นเขาก็ช่วยเขียนเรื่องให้เหมือนผู้ใหญ่กว่านี้ ที่สำคัญที่สุด เลิกเขียนมังงะที่ตัวเองน่ะอยากอ่านคนเดียวสักที ถ้าไม่เข้าใจน่ะก็เลิกเป็นนักเขียนการ์ตูนซะ เพราะฉันน่ะทนความงี่เง่าไร้เหตุผลของนายไม่ไหวแล้ว จบละ
ลูริจัง ทั้งหมดก็หกร้อยเยนเองนะครับ
บอกให้เรียกคุณยูริไง
เออ
ฉันขอไปงานเลี้ยงฉลองของนักเขียนยอดขายดีที่ติดอันดับท็อปตลอดหน่อยนะ คนที่มังงะได้ประกาศทำอนิเมะนะ
โอ้ครับผม
จะเป็นอะไรไหมนะ
อืม ถึงเธอจะเข้มงวดไปหน่อย แต่นั่นเพราะว่า เขาเป็นคนที่ขาด้าชอบที่สุดยังไงล่ะ เอ๋ จะลงไหมครับ เออ ฉันไม่มีกำลังใจพอที่จะเดินไปคนละทางหรอกนะ เหรอเหรอครับ เอ๋ โห ว้าว สวยจังฮะ ทำไมเด็กประถมถึงมาอยู่เมดิคาวะได้นะ หรือว่าจะเป็นลูกดารากันนะ เวละ เผลอจ้องนานเกินไป
อะอะอะ อาจารย์เทนโดฮารุ
เหรอ เอ๊ะ ทำไมถึงรู้จักฉันได้ล่ะ เออ เพิ่งเคยโดนเรียกว่าอาจารย์ครั้งแรกเลยเนี่ย
คือว่า ใช่จริงๆด้วย เออเออนั่นนี่มันเรื่องจริงใช่ไหม เออคือหนูอ่านผลงานที่คุณลงไว้นะคะหนูหนูเป็นแฟนคลับของคุณค่ะ ก็คือว่าหนูหนูมีเรื่องที่น่าอายหน่อยจะขอนะคะ
ฮะ
คือหนูรักอาจารย์มากๆก็เลยแต่แต่ว่ามันกระทันหันมากแต่หนูไม่แน่ใจว่าจะขออะไรแบบนั้นได้หรือเปล่า
อะไรงั้นเหรอ
อาจารย์คะ หนู อยากได้ของอาจารย์ค่ะ
เออ ตตอนนี้เลยอย่างนั้นเหรอ แต่ว่าเธอยังอยู่ประถมอยู่เลยนี่ แบบนี้ไม่ไม่เกินไปหน่อยเหรอ อย่างน้อยก็ต้องโตเป็นผู้ใหญ่ก่อนนะ พวกนักเขียนชื่อดังต้องทำแบบนี้งั้นเหรอ
กะแล้วเชียวว่าไม่ได้เพราะอาจารย์ชอบวาดแต่ผู้หญิงหน้าอกใหญ่นี่นาน่าอายจังแต่ว่าหนูอยากได้จริงๆนะคะลายเซ็นของอาจารย์น่ะ
เอ๋ เออเออเออลายเซ็นอย่างนั้นน่ะเหรอ <laughs> ได้สิ
ได้หรอคะ ขอบคุณค่ะ จะให้เขียนบนอะไรดีนะ
อะไรก็ได้หมดละ
เขียนบนสัญญาคงไม่ได้สินะ ถ้างั้น อะจริงสิ แต่ว่าน่าอายจัง ช่วยเซ็นตรงนี้ด้วยค่ะ
ได้สิแต่ว่านะเซ็นอย่างนี้เลยอย่างนั้นน่ะเหรอ
งั้นหนูถอดให้เซ็นดีไหมคะ
อย่านะ แบบนั้นแหละดีแล้ว
งั้นจะช่วยเซ็นด้วยนะคะ
นะนี่มัน เออ คือมันแบบว่า อันตรายเกินไป แต่ตรงท้องมันนุ่มมากเลยเซ็นยากนะ เออชื่ออะไรงั้นเหรอ
นะนิจิโทกะค่ะ หนูอยู่ประถมห้า
จะชื่อน่ารักดีนะ
ขอบคุณค่ะ การที่ชื่อของอาจารย์เขียนอยู่บนตัวหนูแบบว่ามันทำให้หนูรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของอาจารย์ หนูดีใจที่สุด
อย่าเพิ่งขยับนะ
ขอโทษค่ะอาจารย์ ถ้าเขียนช้าๆแบบนั้นนะ
เร็วๆดีกว่างั้นเหรอ แล้วชื่อของเธอมันสะกดยังไงล่ะเนี่ย
นิจิ จากปราสาทนิจิ แล้วก็ ตัวอักษรจากดอกวิเทอเรีย นิจิโทกะ
สสวยแล้ว เยอะแย่ละสิ แบบนี้เป็นสิ่งที่ต้องทำกับแฟนคลับจริงๆนะเหรอสเสร็จแล้วละ ให้ฉันเขียนวันที่ด้วยไหม เออสองพันสิบแปดสินะ
อาจารย์คะถ้าต่ำกว่านี้
นักเขียนมอบความสุขให้แฟนคลับ แล้วแฟนคลับก็คอยช่วยเป็นกำลังใจให้ นั่นสิ ได้ประโยชน์กันทั้งสองฝ่ายเลยนะ
จริงด้วยแฮะ ไปกันเถอะ เอ๊ะ
ไม่ไม่ใช่นะ ไม่ใช่อย่างที่คิดนะครับ ผมไม่ได้เป็นโลลิคอนนะ เอาละ เสร็จแล้ว
ขอบคุณมากค่ะ
มันก็แค่ลายเซ็นนะทำไมถึงรู้สึกเหนื่อยขนาดนี้กันล่ะเนี่ย เออไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ ว้าว
นี่นิโจซัง
เรียกโทกะก็ได้ค่ะ
เอ่อ โทกะ ขอบคุณมากนะ ที่ทำให้ฉันรู้สึกว่ามีคนชอบมังงะของฉันอยู่ด้วยนะ แต่ว่ามันไปได้ไม่สวยเท่าไหร่ ฉันเคยมุ่งมั่นเขียนเรื่องให้สนุกที่สุด ตามความคิดของตัวเองแต่ว่านะ การจะเขียนมังงะขายเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลย ถึงจะมีเรื่องที่ฉันอยากเขียนเต็มไปหมด แล้วปีหน้าฉันก็จะจบม.ปลายแล้วด้วย พ่อกับแม่เองก็บอกให้ฉันย้ายออกไปทำงานแล้วด้วย ที่สำคัญฉันไม่อยากเป็นภาระให้พวกท่านด้วยนะ ฉันเลยรู้สึกแย่นิดหน่อย แต่ว่าขอบใจนะ เธอทำให้ฉันรู้สึกว่าต้องพยายามให้หนักขึ้น ฉันเลยลองว่าทำงานพาร์ทไทม์แล้วก็หาห้องเช่านะ
เรื่องนั้นไม่จำเป็นค่ะ อาจารย์ หนูจะช่วยเองค่ะ หนูน่ะ มั่นใจว่าคุณน่ะมีพรสวรรค์แน่นอน อีกไม่นานต้องมีมังงะเล่มแรกแน่นอนค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องอื่นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน หรือเรื่องที่อยู่อาศัย หรืออาหาร สภาพแวดล้อมที่จะทำให้อาจารย์ได้มีสมาธิกับการเขียนมังงะมากที่สุด หนูเตรียมมาให้หมดแล้วล่ะค่ะ ไม่เลวเลยใช่ไหมล่ะคะ
เออ ก็ดีอยู่นะแต่ว่าทำไมต้องทำถึงขนาดนั้นด้วยล่ะ ที่สำคัญเด็กประถมจะมีเงินขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ เหวอ หา สัญญา เอ๋ จริงอะเราเล่นใช่ไหมเนี่ย ตอนนี้เธอถือหุ้นส่วนใหญ่ของบริษัทระดับโลกเมดิคาวะ
หนูทำได้ทุกอย่างเพื่ออาจารย์แล้ว ไม่สิ ให้หนู ช่วยทำนะคะ
และนั่น
ขออนุญาตค่ะ ชิซูรุกับซานะ มาเล่นด้วยค่ะ ฉันมาแกล้งนายนะฮารุเหนียวท่านพี่สบายดีไหมคะ
กลับมาแล้วค่ะ อาจารย์ทำอะไรอยู่หรอคะ
เพราะเธอแท้ๆเลยโทกะ ในที่สุดก็ออกมาจนได้ เธอคนนี้
ทำได้แล้วนะคะอาจารย์
เฮ้ย ไอ้โง่ฮารุ นี่นายเอาแต่ขี้เกียจไม่ทำอะไรสักอย่างเลยไม่ใช่หรือยังไง ตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับโทกะ หน้าเดียว แม้แต่สักหน้า ไม่สิ แม้แต่ช่องเดียว นายไม่ได้วาดมังงะเลยนี่ยะ
ไม่เป็นไรหรอกชิซุรุ เพราะว่าอาจารย์น่ะ เป็น preloader ของฉันนี่นา
ผมได้ใช้ชีวิตด้วยการช่วยเหลือของนิโจโทกะ ชีวิตของ freeloader ของอาจารย์เทนโดฮารุได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ก็ <coughs> จากคลิปที่แล้วที่ผมลงไปนะฮะ ก็ เอ บี ไอ ยับเลย ก็คลิปนี้ก็ไม่ไม่รู้ว่าจะโดน เอ บี ไอ ด้วยหรือเปล่านะฮะ ก็นั่นแหละฮะ ก็ เอ บี ไอ Open Up <laughs> สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ขอให้ดูอย่างสนุกนะครับ ก็เพจไปผมก็หาไม่เจอจริงๆนะใครมีเพจไปหรือว่าอะไรก็สามารถแนะแนวแนะนำผมนะฮะว่าผมไม่รู้จากเพจไปจริงๆ